สนับสนุนรายการโดย กาแฟสวคอฟฟี่พลัส28 หอมกลิ่นโสม กรุ่นกลิ่นกาแฟ กลมกล่อมอร่อยแท้ ต้องกาแฟสว บีโอแคลมีตัวยาแคลเซียมซิเตรตช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุน จากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
กกต.รับรองสส500 คนแล้วให้มารับหนังสือรับรองตั้งแต่พรุ่งนี้เลยสภาพร้อมมากรอสสใหม่มารายงานตัวตั้งแต่พรุ่งนี้เหมือนกันจับตาปมหุ้นสื่อนับหนึ่งตรวจสอบสมาชิกภาพสสพิธากกต.จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญเมื่อไร ก้าวไกลแกนตั้งรัฐบาลยังร่อแร่ไม่มีเสียงหนุนเพิ่มภูมิธรรมแตะเบรกยันยังไร้ข้อสรุปเก้าอี้ประธานสภาอาชีวะราชภักดียื่นหนังสือเป็นกำลังใจสวไม่เลือกนายกจากพรรคที่มีนโยบายแก้ไขมาตรา 112 โอ้โหนายกเปิดเดินรถไฟฟ้าสายสีเหลืองทั้งอนุมัติทั้งเริ่มก่อสร้างกระทั่งเปิดใช้โดยลุงตู่เจ้าสัวคีรีหัวใจแกร่งแบกหนี้สายสีเขียว 50,000 ล้านแต่ไม่ยอมหยุดเดินรถย้ำทำเพื่อประชาชน ข่าวจริงข่าวลึกข่าวที่ชัดเจนจริงใจกับสันติสุขมะโรงศรีและป๊อปปี้พรสวรรค์จารุพันธ์ใน ข่าวเป็นข่าว
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเป็นข่าวพรสวรรค์จารุพันธ์ค่ะ
สันติสุขมรงศรีสวัสดีครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้จะรับรองกกต.รับรองสส500 คนแล้ว แต่ว่าหลังจากนี้เรื่องของเก้าอี้ประธานสภาก็ยังคงไร้ข้อสรุปนะคะ
ครับ แล้วก็รวมไปถึงคดีหุ้นสื่อของนายพิธาริมเจริญรัตน์ ก็นับหนึ่งการตรวจสอบสถานภาพ สมาชิกภาพการเป็นสสของคุณพิธา เพราะว่าก่อนหน้านี้กกต.บอกว่า เฮ้ยตรวจสอบเขาในฐานะผู้สมัครสสมันเลยเวลาแล้วอะยื่นมาน่ะ
ค่ะ
แต่หลังจากนี้เมื่อนายพิธาได้รับการรับรองเป็นสส ก็จะต้องถูกตรวจสอบตามช่องทางมาตรา 82 รัฐธรรมนูญ คือสมาชิกภาพการเป็นสสนะ นับหนึ่งหลังถูกรับรองการเป็นสสต้องจับตามอง
ค่ะ
ไม่ใช่หมายความว่าคุณพิธาได้รับการรับรองเป็นสสปุ๊บจบแล้วคดีหุ้นสื่อ